สามีเศรษฐีทอดทิ้งภรรยาท้อง 8 เดือนที่ปั๊มน้ำมันกลางดึกแล้วขับรถไปรีสอร์ทชายทะเลยามค่ำคืนมืดสนิทมีเพียงแสงไฟจากรถสปอร์ตสีดำหรูที่ตัดผ่านถนนใหญ่ไร้ผู้คน ภายในรถแคลร์นั่งอยู่เบาะข้างคนขับมือหนึ่งวางบนท้องที่โตใกล้คลอดอีกมือกำที่วางแขนแน่นเธอท้องได้ 8 เดือนแล้วเหนื่อยล้าและอึดอัดจากการนั่งรถทางงอไกลร่างกายปวดเมื่อยไปหมดแต่ยิ่งกว่านั้น เธอรู้สึกได้ถึงบางอย่างที่ผิดปกติสามีของเธอไรอันสเตอร์ลิงนักธุรกิจ ผู้มั่งคั่ง และทรงอิทธิพล แทบไม่ได้พูดอะไรเลยตลอด2 ชั่วโมงที่ผ่านมาเขาจ้องถนนข้างนอก หาไม่วางตานิ้วเคาะพวงมาลัยอย่างรำคาญทุกครั้งที่เธอขยับตัวแคลร์กระแอมเบาๆไรอันเราแวะพักหน่อยได้ไหมฉัน ต้องเข้าห้องน้ำเขาถอนหายใจหนักจับพวงมาลัยแน่นขึ้นรอไม่ได้เหรอ ฉันอั้นมาเกือบชั่วโมงแล้ว เธอพึมพำพยายามคุมเสียง ให้ปกติ ได้โปรดไรอัน ไรอันไม่ตอบแต่กระชากพวงมาลัยเลี้ยวเข้าทางออกข้างหน้ามุ่งไปยังปั๊มน้ำมันเล็กๆที่ไฟสลัวริมทางหลวงแคลร์และผ่อนลมหายใจอย่างโล่งอกฉันจะรีบไปรีบมานะ เธอพูดขณะเอื้อมมือเปิดประตูรถไรอันยังคงนิ่งงอสีหน้าเย็นชาจนอ่านไม่ออกแคลร์ลังเลนิดหนึ่ง แต่ความเพลียก็ทำให้เธอไม่มีแก่ใจซักไซ้เธอเดินงุ่มง่ามไปห้องน้ำโดยไม่ล่วงรู้เลยว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เธอจะเห็นรถคันนั้น ในห้องน้ำแคลร์ล้างมือมองกระจกที่เป็นรอยขีดข่วนเธอพึมพำกับตัวเอง อีกไม่นานจะถึงบ้านแล้ว ฉันจะได้พักสักทีเธอเช็ดมือแล้วออกมายังลานปั๊มน้ำมันที่เย็นเหน็บแต่ก็พบว่าสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นที่จอดรถที่ไรอันจอดไว้ ว่างเปล่าเธอตัวแข็งทื่อหัวใจเต้นโครมครามมองไปรอบๆหวังว่าจะเห็นเขาไรอัน เธอตะโกนเรียกเสียงสั่นเครือมีแต่ความเงียบเธอลนลานหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดโทรหาสามีด้วยมือที่สั่นทว่ามีเพียงเสียงเรียกสายว่างๆสักพักหน้าจอแสดงข้อความสั้นๆจากไรอัน เราเลิกกันดูแลตัวเองด้วย ลมหายใจแคลร์สะดุดเธอกระพริบตามองข้อความนั้น ราวกับสมองไม่ยอมรับความจริงมือกำโทรศัพท์แน่นเธอพยายามโทรหาเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่สายถูกตัดเข้าเสียงฝากข้อความ ไม่จริงใช่ไหม น้ำตาเอ่อความจริงโหมเข้ามา เขาทิ้งเธอไว้ ที่นี่กลางดึกกลางปั๊มน้ำมันห่างไกล ในสภาพที่เธอท้องแก่8 เดือน ร่างแคลร์สั่นเทิ้มความจริงอีกอย่างผุดขึ้นในหัว ถ้าเขาไม่อยู่ตรงนี้เขาไปไหน เสียงแจ้งเตือนดังขึ้นอีกครั้งเธอก้มดูพบว่าเป็นข้อความจากเบอร์ที่ไม่รู้จักมีรูปหนึ่งแนบมา เลือดในกายเธอเย็นเฉียบเมื่อเห็นรูปนั้น รูปไรอันอยู่ในรีสอร์ทหรูริมทะเลเคียงข้างผู้หญิงอีกคน วาเนสซ่าผู้หญิงที่เธอสงสัยมาหลายเดือนไรอันบอกเสมอว่าเป็นแค่เพื่อน แต่ภาพที่เห็นคือเขาชูแก้วแชมเปญกับผู้หญิงคนนั้นยิ้มหัวเราะอย่างเต็มไปด้วยความสุขขาแคลร์อ่อนแรงแสงไฟจากปั๊มน้ำมันจี๊ดๆเหมือนโลกหมุนคว้างอเธอถูกสามีพ่อของลูกในท้องทิ้งไว้โดยไม่มีวันกลับสายลมเย็นพัดกระทบใบหน้าแคลร์อย่างแรงเธอยืนสั่นเท้ามือกำโทรศัพท์ไว้แหงนมองถนนว่างเปล่า ระอบตัวเงียบเชียบไม่มีรถสัญจรสักคันไม่มีสักคนให้ขอความช่วยเหลือและยิ่งไปกว่านั้นเธอพบว่าไรอันเอากระเป๋าเงินบัตรเครดิตบัตรประชาชนของเธอไปเธอหาย ไม่มีเงินติดตัวแม้แต่นิดประตูร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมันถูกล็อกมีไฟปิดกระพริบจ้าเยาะเย้ยเธอหันไปมองถนนมืดสนิทว่างเปล่ายาวสุดสายตาไม่เห็นแสงไฟจากรถใดๆจากนั้นฝนเม็ดแรกตกกระทบแก้มเธอแล้วอีกหยดและอีกหยดไม่กี่ใจฝนเทลงมาอย่างโหดร้ายพร้อมลมหนาวเธอยกคอเสื้อขึ้นกอดตัวเองแน่นเดินย่ำน้ำขังจิตใจตื่นตระหนกและอ่อนล้าไปพร้อมกันไม่นานความเจ็บปวดปะทุขึ้นในท้องเธอสะดุ้งร้องเบาๆอย่าเพิ่งตอนนี้ ปวดบีบรุนแรงอีกครั้งเธอหายใจทีแรงนี่มันเร็วเกินไปลูกยังไม่ถึงกำหนดความเจ็บแผลซ่านเธอแทบยืนไม่อยู่มือเกาะเสาไฟเพื่อพยุงตัวรอบด้านมืดสนิทมีแต่เสียงฝนราวกับเธอกำลังจะล้มลงตรงนั้นลูกในท้องกำลังตกอยู่ในอันตรายแต่เธอช่วยอะไรไม่ได้เลย ทันใดนั้นไฟหน้ารถคันหนึ่งส่องสางๆความมืดเข้ามาเธอพยายามโบกมือกรีดร้องแต่ไร้เรี่ยวแรงรถชะลอจอดใกล้ๆเสียงเครื่องยนต์ดับประตูคนขับเปิดออกร่างสูงในชุดถือร่มรีบเดินมาหามองเธอด้วยสีหน้ากังวลคุณโอเคไหมครับแคลร์มองเห็นใบหน้าชายคนนั้นรางๆฝนพร่างพรายจนเธอมองไม่ชัดเธออ้าปากอยากพูดแต่ก็ไร้คำเสี้ยววินาทีความปวดแปลบเล่นงานเธออีกครั้งเธอทรุดลงชายแปลกหน้ารับร่างเธอก่อนที่เธอจะล้มหมดสติ ก่อนสติจะดับเธอได้ยินเขาพูดเสียงต่ำแต่หนักแน่นไม่เป็นไรผมจะช่วยคุณเองยามสติเริ่มกลับมาอีกครั้ง แสงไฟนีออนสว่างจ้ากลิ่นยาฆ่าเชื้อเจือจางแคลร์ลืมตาขึ้นอย่างหนักอึ้งเห็นผนังขาวสะอาดเสียงเครื่องวัดชีพจรดังเป็นจังหวะเธออยู่ในโรงพยาบาลความตระหนกแล่นขึ้นเมื่อนึกถึงลูกเธอพยายามดันตัวลุกแต่มีมือแข็งแกร่งแต่สุภาพกดไหล่ให้เอนลงค่อยๆครับปลอดภัยแล้วเธอเงยหน้ามองเห็นชายคนหนึ่งที่เธอไม่เคยพบมาก่อนสูงผมสีเข้มยุ่งเล็กน้อยดวงตาอ่อนโยนไม่ใช่ไรอันใครที่นี่ที่ไหนคะ เธอถามเสียงแผ่วโรงพยาบาลประจำเคาน์ตีคุณเป็นลมเพราะอ่อนเพลียและเครียดเกินไปลูกของคุณปลอดภัยดีแต่คุณต้องพักผ่อนเยอะๆแคลร์กระพริบตาพยายามเรียบเรียงเรื่องราวแล้วความจริงก็ถาโถมไรอันทิ้งเธออาที่ปั๊มข้อความเลิกราภาพในโทรศัพท์ที่เขาอยู่กับวาเนสซ่าเธอปวดใจเหมือนถูกมีดกรีดแต่เสียงของชายยอตรงหน้าดึงสติเธอกลับมาอีกครั้งผมเป็นคนพบคุณตอนกลางดึกสภาพคุณไม่ดีเลยผมเลยต้องรีบพาคุณมาโรงพยาบาลน้ำเสียงเขาบ่งบอกถึงความห่วงใยคุณช่วยฉัน เธอถามแววตาเต็มไปด้วยความงุนงงเขายิ้มน้อยๆเรียกว่างัก นอก็ได้คุณเป็นใครคะ แดเนียลคาร์เตอร์เป็นหมอผมเพิ่งเลิกงานกำลังกลับบ้านพอดีเลยเห็นคุณยืนตากฝน เขาเป็นหมอช่วยเธอไว้เธอมองเขาด้วยความรู้สึกซาบซึ้งปนสับสนสักพักแดเนียลก็หย่อนตัวนั่งลงเก็บแขนไขว้หน้าอกเล็กน้อยแล้วพูดอย่างจริงจังแคลร์ผมอยากถามอะไรคุณสักอย่างนักเธอชะงักเขารู้ชื่อเธอ ตอนคุณสลบไปโรงพยาบาลตรวจบัตรประชาชนแต่ผมสังเกตว่าคุณไม่มีรายชื่อคนที่ติดต่อฉุกเฉินเลยไม่มีใครให้โทรตามเขาชะงักนิดหนึ่งสามีของคุณล่ะเธอเหมือนโดนน้ำเย็นสาดซ้ำเหตุการณ์ทรยศซ้ำในหัวเธออยากโกหกบอกว่า ไรอันไปธุระ แต่เมื่อสบตาคนตรงหน้าผู้ชายที่ช่วยเธอไว้โดยไม่หวังอะไร เธอพูดความจริงไม่ได้หรือ ริมฝีปากเธอสั่น เขาทิ้งฉันไปแล้ว แดเนียลขมวดคิ้ว ทิ้ง หมายความว่ายังไง น้ำเสียงเขาฟังดูนุ่มแต่ซ่อนประกายอันตรายแคลร์สูดลมหายใจ พวกเราออกเดินทางด้วยกันเขาแวะปั๊มน้ำมันให้ฉันลงไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ขับรถออกไปเลย แดเนียลนิ่งไปชั่วครู่คุณกำลังท้อง8 เดือนนะ เธอหัวเราะคืน ฉันก็รู้ดีเหมือนกัน ความเงียบเข้าครอบงำเขาเม้มปากสุดท้ายก็ถอนหายใจลึก แล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน เธอกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก อยู่รีสอร์ทริมทะเลกับผู้หญิงอีกคน แค่พูดก็เหมือนโดนไฟเผาสีหน้าแดเนียลเปลี่ยนแข็งกระด้างด้วยโทสะ ไอ้สารเลว น้ำเสียงเขาเต็มไปด้วยความชิงชังไม่ใช่ความสงสารเธอเปล่าๆแต่เป็นความโกรธแทน เธอแคลตะลึงที่อกเธอเจ็บแน่นขึ้นมาแต่ไม่ใช่เพราะเศร้าเป็นความรู้สึกเหมือนได้รับการปกป้องเป็นสิ่งที่เธอไม่เคยรู้สึกนานมากแล้ว แดเนียลสูดหายใจระงับอารมณ์ก่อนพูดเสียงจริงจัง ฟังนะคุณไม่จำเป็นต้องบอกผมทุกอย่างแต่รู้ไว้อย่าง คุณไม่ได้อยู่คนเดียว หัวใจเธอเต้นตึกตัก ฉันไม่ได้อยู่คนเดียว ใช่คุณไม่มีที่ไปไม่มีใครให้พึ่งพาผมปล่อยให้คุณออกจากโรงพยาบาลไปลำพังแบบนี้ไม่ได้หรอก เธอมองเขาราวกับไม่เชื่อสายตา ทำไมคุณทำแบบนี้ เธอกระซิบน้ำตาคลอเบ้าแดเนียลสบตาเธอ เพราะใครสักคนควรทำแบบนี้ให้คุณตั้งนานแล้ว ความอุ่นวูบแล่นในอกเธอใช้เวลาช่วงใหญ่เชื่อมาตลอดว่าเธอไม่คู่ควรให้ใครปกป้องหรืออยู่เคียงข้างแต่ผู้ชายคนนี้ ผู้ชายแปลกหน้าที่โผล่มาตอนฝนตก แสดงให้เห็นว่าไม่จริง และเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่เธอสัมผัสถึงความรู้สึกบางอย่าง ความหวัง หลังออกจากโรงพยาบาลสภาพแคลร์ยังอ่อนแรงแต่ด้วยความกรุณาไม่สิ้นสุดของแดเนียลเธอไม่ต้องผจญปัญหาคนเดียวเธอเคยคิดว่าเขาคงแค่ส่งเธอไปศูนย์พักพิงหรือเช่าโรงแรมให้แต่เขากลับพูดว่าอยู่กับผมก่อนจนกว่าเราจะหาทางออกได้เธออิดโรยเกินกว่าจะปฏิเสธนั่นทำให้เธอพบว่าตัวเองอยู่ในบ้านของแดเนียลคาร์เตอร์บ้านไม่ใหญ่โตเหมือนคฤหาสน์ไรอันแต่กลับอบอุ่นเต็มไปด้วยหนังสือผ้าห่มนุ่มๆและกลิ่นกาแฟหอมกรุ่นเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่แคลร์รู้สึกปลอดภัยแดเนียลจัดห้องรับรองแขกอย่างใส่ใจใส่หมอนหลัก ไฮใบไว้ให้หนุนหลังใกล้คลอดถุงเท้าอุ่นๆหนังสือเกี่ยวกับลูกอ่อนวางกองบนโต๊ะเพื่อคุณเบื่อเขาพูดยิ้มๆเป็นครั้งแรกที่มีคนคิดถึงความสะดวกสบายของเธออย่างแท้จริงทำให้หัวใจเธอบีบรัดด้วยความรู้สึกไม่คุ้นเคย แดเนียลไปส่งเธอไปหาหมอตรวจครรภ์ทุกครั้งเขาไม่เคยซักไซ้เรื่องอดีตจนเกินงามแต่คอยให้เธอรู้ว่าเขาอยู่ตรงนี้ เสมอทว่าแคลร์เองยังถูกอดีตตามหลอกหลอนเธอมักสะดุ้งตื่นกลางดึกเหงื่อท่วมกายภาพไรอันทิ้งเธอฉายชัดในหัวเธอจะนั่งกุมท้องบอกลูกเบาๆว่าไม่เป็นไรนะลูกเราปลอดภัยแล้ว และในความเงียบเธอได้ยินเสียงฝีเท้าของแดเนียลที่เหมือนเดินอยู่ไม่ไกลนักราวกับรู้ว่าเธอต้องการรับรู้ว่ามีใครอีกคนตื่นอยู่เธอไม่เคยถามว่าเขานอนดึกเพราะเป็นห่วงหรือเปล่าและเขาเองก็ไม่เคยพูด เช้าวันหนึ่งขณะเธอนั่งครุ่นคิดมองถ้วยชาที่แดเนียล ชงให้เธอรู้สึกว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไปในตัวเธอเธอเคยถูกกำหนดโดยไรอันมาตลอด เป็นภรรยาของเขาเป็นสิ่งของของเขาเป็นคนที่ถูกเมินเฉยพอตอนนี้เธออาจไม่เหลืออะไรเลยแต่บางทีนั่นอาจเป็นโอกาสสร้างตัวตนใหม่ เธอยกคางขึ้นตาเป็นประกายมุ่งมั่น ฉันอยากหางานทำ เธอพูดแดเนียลเงยหน้าจากวารสารแพทย์ แน่ใจเหรอใช่ เธอพยักหน้าหนักแน่น ฉันไม่อยากนั่งจมปลัก ฉันอยากยืนด้วยลำแข้งตัวเอง แดเนียลจ้องเธอครู่หนึ่งก่อนจะเผยยิ้มตกลงมาหาดูกันว่าจะมีงานอะไรดี นั่นคือวันที่แคลร์สเตอร์ลิงก้าวออกจากเงาอดีตสู่วันที่เธอจะสร้างอนาคตด้วยมือเธอเอง อีกด้านไรอันกำลังดื่มด่ำกับอิสรภาพของเขา คลื่นซัดฝั่งสวยงามแสงอาทิตย์อาบรีสอร์ทชายทะเลหรูหราไรอันนอนเอนหลังอยู่ในศาลาริมชายหาดค็อกเทลอยู่ในมือแว่นกันแดดราคาแพงปกปิดดวงตาจากแสงเจิดจ้าส่วนวาเนสซ่าคู่ขานั่งข้างๆหัวเราะเสียงใสพลางไถโทรศัพท์เธอนี่โชคดีที่สลัดยายนั่นออกไปได้นะวาเนสซ่าว่าพร้อมยกนิ้วลูบแขนเขาไรอันยิ้มมุมปากแน่นอนแคลร์ทำให้ชีวิตฉันน่าเบื่อเป็นภาระตอนนี้เขาเป็นอิสระได้ใช้เงินความเยาว์และผู้หญิงที่เข้าใจความสนุกไปกับเขาเขาจิบค็อกเทลอย่างไม่สะทกสะท้านแคลร์หายไปอย่างไรไม่สนอีกเพราะเขาไม่ต้องการ รักเธอแล้ว แต่ในขณะที่ไรอันกำลังดื่มด่ำกับชีวิตใหม่โลกภายนอกกลับลุกเป็นไฟอินเทอร์เน็ตกำลังเดือดมันเริ่มต้นจากวิดีโอที่หลุดออกมาเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดคุณภาพไม่ดีแต่ชัดเจนพอเวลายามดึกที่ปั๊มน้ำมันผู้หญิงท้องแก่แคลร์ ลงจากรถสปอร์ตหรูไม่กี่วินาทีต่อมารถคันนั้นก็พุ่งออกไปทิ้งเธอไว้คนเดียวอย่างเดียวดายคนดูออนไลน์แห่แชร์กันกระหน่ำชี้ชัดเลยว่านั่นคือไรอันสเตอร์ลิงทิ้งภรรยาท้องไว้กลางทางเพียงไม่นาน Justice for Claire Boycott Sterling กลายเป็นเทรนด์ทั่วโลกไม่ใช่แค่ว่าเกิดดราม่าโซเชียลแต่มันเป็นหายนะของธุรกิจสเตอร์ลิงเอ็นเตอร์ไพรส์ที่ชื่อเสียงและความเชื่อมั่นเป็นสิ่งสำคัญการลงทุนใหญ่เริ่มถอนตัวหุ้นตกฮวบหุ้นส่วนตีตัวออกห่างคณะกรรมการเรียกประชุมฉุกเฉิน เพื่อพิจารณาปลดเขาออกจากตำแหน่ง ไรอันกลายเป็นคนทรยศในสายตาสาธารณะและยิ่งเลวร้ายขึ้นเมื่อวานเนซ่าเองก็ย้ายค่าย พอรู้ว่าเงินและชื่อเสียงของไรอันกำลังจะอับปางเธอก็เปลี่ยนท่าทีทันทีช่วงแรกเขาบอกเธอไม่เป็นไรเดี๋ยวเรื่องนี้ก็ซาแต่เธอไม่โง่เธออยู่กับเขาเพราะเงินและอำนาจพอตอนนี้ทุกอย่างพังเธอไม่คิดทนอยู่ด้วย ก่อนเธอเก็บกระเป๋าออกจากห้องพักเธอจดข้อความสั้นๆทิ้งไว้อุ๊บเสียดายที่คุณหมดอนาคตซะแล้วฉันขอไปหาคนอื่นสนุกกว่านี้นะผลคือไรอันสเตอร์ลิง ผู้ชายที่เคยมีทุกอย่างกลับกลายเป็นคนที่ไม่เหลืออะไรเลยและที่ร้ายที่สุดแคลร์ไม่ได้ทำอะไรเพื่อแก้แค้นเลยเขาทำลายตัวเองทั้งหมดคืนหนึ่งที่บ้านแดเนียล แคลร์เพิ่งจัดเก็บเสื้อผ้าเด็กที่แดเนียลช่วยเลือกซื้อให้จนเสร็จคราวนี้ท้องเธอโตขึ้นอีกมากใกล้คลอดเต็มทีแต่เธอไม่หวั่นกลัวอนาคตอีกแล้วเธอพร้อมเธอรู้สึกมีแรงอย่างที่ไม่เคยเป็นนอนทันใดนั้นมีเสียงเคาะประตูดัง3 ครั้งแขกยามดึกแคลร์วางชุดเด็กลงใจเต้นตึกตักแดเนียลยังไม่ถึงเวลากลับแล้วใครจะมา เธอเดินไปเปิดประตูด้วยความระแวงคนที่ยืนอยู่ตรงนั้น ทำให้เธอแทบช็อกไรอันสเตอร์ลิง ชายที่ทิ้งเธอยืนอยู่หน้าประตูในสภาพที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปชุดสูทเคยเนียบก็ดูยับผมเคยเซ็ตเรียบก็ดูรุงรัง ดวงตาที่เคยเหยียดหยามโลกบัดนี้มีแต่ความสิ้นหวังแคลร์ เขาเอ่ยเสียงแหบแห้งเหมือนขอร้อง ได้โปรดฟังผมหน่อย เธอนิ่งงันมือจับกรอบประตูแน่นอยากปิดใส่หน้าเขาแต่ไรอันก้าวเข้ามาหน่อย แค่คุยกันสักนิดนัก เขาอ้อนวอนเธอเม้มปาก ทำไม ไรอันถอนใจแรงเสยผมที่ยุ่งเหยิงฉันทำผิดพลาดไปฉันไม่น่าทิ้งเธอเลย เธอกำกรอบประตูแต่ก็ทิ้งแล้ว เขาคมปากสั่น ตอนนั้นฉันไม่คิด ฉันโง่โลกไม่รู้ว่าฉันทำอะไรลงไป แคลร์หลุดหัวเราะสั้นเยียบ ฉันรู้ดีนัก ไรอันขมวดคิ้วหมายความว่าไง เธอจ้องเขาดวงตาเย็นชา เธอคิดว่าฉันอ่อนแอไม่มีทางไปคิดว่าฉันจะต้องคุกเข่าขอร้องเธอให้รับกลับ แต่ฉันยืนด้วยตัวเองได้ เธอชี้ที่ท้อง และฉันยังอยู่ดี ไรอันมองท้องเธออย่างเจ็บปวดเขาเริ่มตระหนักว่าเธอไม่ต้องการเขาอีกต่อไปแล้ว แคลร์ตอนนี้ฉันไม่มีอะไรเลยนะเวเนซ่าก็ทิ้งฉันบอดไล่ฉันออกชื่อเสียงพังยับ เขาพยายามขยับเข้าใกล้ เธอเป็นสิ่งดีที่สุดในชีวิตฉัน แต่ฉันกลับทำพังหมด ถ้าฉันย้อนเวลาได้ เธอถอยกรูดไม่ให้เขาแต่ต้องรู้สึกผะอืดผะอมไม่ใช่ความเศร้าหรือโหยหาแต่เป็นขยะแขยง เขามาเพราะไม่เหลือใครไม่ใช่เพราะรักแคลร์สูดหายใจลึกสบตาเขา เธอไม่เสียใจที่ทิ้งฉันหรอก เธอเสียใจเพราะตอนนี้ฉันก้าวเดินต่อไปได้ โดยไม่ต้องมีเธอ ไรอันอ้าปากอยากถึงแต่ไม่มีอะไรปฏิเสธได้ เพราะเป็นความจริงเธอจ้องเขาอีกครั้งมือกำลูกบิดประตูแน่น เธอไม่ควรคิดกลับมาตอนนี้หลังจากทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เธอมองเขาด้วยสายตา ไร้ความรู้สึก ยิ่งกว่าโกรธเกลียด ฉันเจอความสุขของตัวเองแล้ว โดยไม่มีเธอและฉันไม่ได้ต้องการเธออีกต่อไป เธอปิดประตูต่อหน้าเขาปล่อยให้ไรอันยืนอยู่ในความหนาวเย็น เพียงลำพังยามลูกลืมตาดูโลก เสียงบีบแผ่วๆของเครื่องมือแพทย์เรือนร่างแคลอยู่บนเตียงโรงพยาบาลเธอเหนื่อยเหลือเกิน แต่หัวใจเต็มไปด้วยความสุขล้น เพราะในอ้อมแขนเธอมีลูกชายตัวน้อยที่เพิ่งลืมตาดูโลกผิวอุ่นนุ่มมีชีวิตน้อยๆที่เป็นของเธอ น้ำตาคลอเมื่อเธอจูบนิ้วเล็กๆ เราทำได้สำเร็จนะลูก เธอพูดเบาๆเสียงสั่น ด้วยความปลื้มใจอีกฟากของเตียงแดเนียลนั่งมองสองแม่ลูกด้วยสายตาเปี่ยมด้วยความภาคภูมิใจ เขาอยู่กับเธอตลอดเวลาที่เธอเจ็บท้องคลอดลูกจับมือเธอไว้ไม่ปล่อยกระซิบปลอบโยนว่าเธอทำได้และยืนยันให้หมอพยาบาลดูแลเธออย่างดีที่สุดตอนนี้แม้เขาจะมีสิทธิ์กลับได้แล้วแต่เขายังอยู่ตรงนี้ไม่ทิ้งเธอไปไหนความอุ่นในใจเธอยิ่งทวีคูณแดเนียลลุกขึ้นเดินมาหยุดข้างเตียงเอ่ยถามเสียงนุ่มรู้สึกเป็นไงบ้างแคลเงยหน้าแม้เหนื่อยล้าแต่ดวงตาดูอ่อนโยนเหมือนฉันเพิ่งตื่นจากฝันร้ายคราวนี้ได้เริ่มชีวิตใหม่จริงๆเขายิ้มบางมองลูกในอ้อมแขนเธอเขาสวยจังเหมือนแม่เขาแป๊ะแก้มเธอร้อนเผาเล็กน้อยแต่เธอไม่หลบตาเขาเหมือนเคยเป็นครั้งแรกที่ไม่รู้สึกอยากหนีสายตาแดเนียลเธอพูดขึ้นน้ำเสียงสั่นนิดๆคุณไม่ติดค้างอะไรผมเลยนะเขารีบพูดเหมือนอ่านใจเธอออกผมไม่ได้ช่วยคุณเพื่อหวังผลตอบแทนแต่เพราะเขาสูดลมหายใจแล้วหัวเราะเบาๆอย่างประหม่าเพราะผมแคร์คุณมากกว่าที่คิดว่าจะเป็นไปได้หัวใจเธอเต้นแรงแดเนียลไม่ต้องตอบอะไรตอนนี้เขาเสริมเบาๆแค่อยากให้คุณรู้ว่าผมอยากอยู่ตรงนี้อยู่เพื่อคุณและเพื่อลูก และอนาคตที่เราจะสร้างร่วมกันคำพูดเขาซึมลึกในใจเธอเห็นความจริงใจ และไม่เรียกร้องเธอหลับตาสูดลมหายใจปล่อยให้ความรักไหลผ่านตัวเองเป็นครั้งแรกเธอยื่นมือไปจับมือเขาประสานกันแน่นฉันก็อยากให้คุณอยู่ตรงนี้เหมือนกันเธอกระซิบน้ำตาไหลด้วยความสุขและเมื่อแดเนียลบีบมือเธอตอบแคลร์รู้ว่านี่คือบ้านของเธอจริงๆยามเช้าวันใหม่ในชีวิตแสงอาทิตย์อ่อนๆส่องเข้าทางหน้าต่างห้องนั่งเล่นกลิ่นกาแฟอุ่นลอยอ้อยอิงเสียงลูกชายของแคลร์ส่งเสียงอ้อแอขณะเธออุ้มโยกเบาๆดวงตาน้อยๆมองเธอด้วยความไว้ใจใกล้ๆกันแดเนียลนั่งมองด้วยดวงตาอ่อนโยนชีวิตใหม่เริ่มต้นขึ้น และเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่แคลร์รู้สึกเป็นอิสระ หลังออกจากโรงพยาบาลแคลร์นึกว่าจะต้องรู้สึกหลงทางเธอไม่มีเงินไม่มีงานไม่มีแผนอะไรนอกจากลูกน้อยแต่แดเนียลกลับเปิดบ้านต้อนรับอยู่ได้ตลอดจนกว่าคุณจะพร้อมมีทางออกเขาว่าเธออาจฝืนใจในตอนแรกแต่แดเนียลไม่เคยมองเธอเป็นภาระกลับมองว่าเธอมีค่าเพียงพอให้เขาอยู่เคียงข้างขณะที่แคลร์กำลังสร้างชีวิตใหม่ไรอันก็ต้องเห็นชีวิตตัวเองพังแบบไม่เหลือชิ้นดีข่าวเช้าเรื่องเขาทิ้งภรรยาท้องทำให้ไม่มีใครอยากคบค้าธุรกิจเขาล้มไม่เป็นท่าและถูกสังคมประ พนามเพื่อนเก่าก็เหมือนเขาพยายามหนีความรู้สึกผิดด้วยสุราและความสัมพันธ์ฉาบฉวยแต่ก็ไม่เคยลืมภาพแคลร์ยืนมองเขาอย่างไร้ความหมายเพราะเขาหมดสิทธิ์ในชีวิตเธอแล้วว่าจริงๆส่วนแคลร์เธอไม่เสียเวลาสะใจในความพินาศของไรอันเธอใช้พลังเพื่อทำสิ่งงอที่ดีกว่าเช่นเปิดร้านออนไลน์เล็กๆออกแบบชุดเด็กอ่อนตามที่เธอถนัดเป็นงานที่ผสานแฟชั่นกับบทบาทแม่อย่างลงตัวขณะที่แดเนียลก็ยังเคียงข้างเธอไม่เร่งรัดไม่เรียกร้องแค่อยู่ตรงนั้นบ่ายวันหนึ่งขณะพวกเขานั่งดื่มชาที่ระเบียงหลังบ้านมองดวงอาทิตย์ค่อย ฮ่าฮ่า ลับฟ้าแคลร์หันมาหาแดเนียลขอบคุณนะเธอพูดเสียงแผ่วดวงตาอ่อนโยนเขาวางแก้วชา ไม่ต้องขอบคุณอะไรผมหรอกต้องสิโดยเฉพาะกับทุกอย่างที่คุณทำเพื่อครั้งแรกในชีวิตฉันรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้แค่เอาชีวิตรอดแต่กำลังใช้ชีวิตจริงๆแดเนียลยิ้มอ่อนนั่นแหละที่ผมอยากให้คุณได้เจอมาตลอดแคลร์ยิ้มกลับรู้ว่าเธอไม่ได้เป็นภรรยาใครอีกต่อไปไม่ใช่ผู้หญิงที่ถูกทิ้งแต่เป็นคนที่แข็งแกร่งเป็นอิสระและ ได้รับความรักภาพสุดท้ายแคลร์ยืนอยู่ตรงประตูบ้านลูกชายในอ้อมแขนแดเนียลยืนเคียงข้าง มองดูถนนสายข้างหน้าด้วยความรู้สึกขอบคุณทุกอย่างที่ผ่านมา ความเจ็บที่หล่อหลอมเป็นบทเรียนความรักที่เข้ามาเติมเต็มและชีวิตใหม่ที่เธอสร้างขึ้นด้วยมือของตัวเอง เมื่อสายลมอ่อนๆพัดผ่านผมเธอปลิวเบาแคลร์ยิ้มเพราะเธอเข้าใจสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อน ความสุขไม่ใช่สิ่งที่ใครหยิบยื่นให้แต่มันคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นเองและเธอได้สร้างมันสำเร็จแคลร์พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าความเข้มแข็งไม่ได้วัดจากจุดเริ่มต้นแต่วัดจากวิธีที่เราลุกขึ้นหลังถูกทำร้ายเธอเคยถูกทอดทิ้งถูกหักหลังถูกมองข้ามแต่สุดท้ายเธอได้พบรักพบเป้าหมายและค้นพบความสุขในแบบของตัวเองไม่ใช่เพราะมีคนเอามาให้แต่เพราะเธอเลือกจะสร้างชีวิตใหม่ด้วยตัวเอง หากเรื่องนี้ทำให้คุณประทับใจอย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตาม Soul Story เปิดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวที่สะเทือนอารมณ์ และเติมพลังใจให้คุณอยู่เสมอขอบคุณที่รับชมและจงจำไว้ว่าไม่ว่ากลางคืนจะมืดมิดแค่ไหนรุ่งอรุณวันใหม่ จะมาถึงเสมอ